ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงวิธีใช้แอปคำสั่งเสียงและบันทึกเสียง บนนาฬิกา มัลติสปอร์ต Garmin fenix 8 Series ของคุณ เราจะใช้ fenix 8 AMOLED Edition แต่ขั้นตอนเหล่านี้จะนำไปใช้กับนาฬิกา fenix 8 Series รุ่นอื่นๆด้วย คำสั่งเสียงช่วยให้คุณใช้นาฬิกาได้โดยการพูดคำสั่ง เมื่อคุณเปิดแอปสั่งการด้วยเสียงเป็นครั้งแรก มันจะให้รายการของคำสั่งตัวอย่าง ดูคู่มือสำหรับรายการคำสั่งเสียงทั้งหมดที่มี ในการเริ่มคำสั่งเสียง คุณสามารถเปิดแอปจากรายการแอป และกิจกรรมหรือใช้ทางลัด หากต้องการใช้ทางลัดคำสั่งเสียง กดปุ่ม Start Stop ค้างไว้เพื่อให้นาฬิกาเริ่มฟังคำขอของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถเปิดกิจกรรมการวิ่งได้อย่างรวดเร็วโดยพูดว่า เริ่มการวิ่ง เมื่อดำเนินการแล้วนาฬิกาจะเปิดขึ้นสู่หน้าจอก่อนการวิ่ง คุณลักษณะนี้ยังมีประโยชน์ โดยอนุญาตให้คุณเข้าถึงตัวจับเวลาหรือบันทึกตำแหน่ง โดยไม่จำเป็นต้องกดผ่านเมนูบนนาฬิกา ต่อไปเราจะพูดถึงบันทึกเสียง แอปบันทึกเสียงให้คุณสามารถบันทึกการบันทึกเสียงที่คุณสามารถตรวจสอบได้ในภายหลัง วิธีนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งเมื่อคุณออกไปวิ่งหรือตั้งแคมป์ และจำเป็นต้องจดบันทึกบางอย่างอย่างรวดเร็ว หากต้องการบันทึกเสียง กดปุ่ม Start Stop เพื่อเปิดแอป และรายการกิจกรรม ใช้ปุ่มดาวเพื่อเลื่อนไปที่บันทึกเสียง กดปุ่ม Start Stop เพื่อเลือก ก่อนที่คุณจะเริ่มบันทึกเสียง คุณสามารถปรับการตั้งค่า GPS เพื่อบันทึกพิกัดของคุณสำหรับบันทึก กดปุ่ม Up Menu เพื่อเข้าถึงการตั้งค่า GPS จากนั้นเลือกตำแหน่งเพื่อปรับเวลาที่จะบันทึกตำแหน่ง GPS ของคุณ นาฬิกาจะเริ่มค้นหาสัญญาณ GPS หากคุณไม่ต้องการ GPS สำหรับการบันทึกของคุณให้เลือกข้าม เมื่อต้องการเริ่มบันทึกใหม่ กดปุ่ม Start Stop เพื่อเริ่มการบันทึก เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Start Stop เพื่อหยุดการบันทึก คุณสามารถดูระยะเวลาของการบันทึกพิกัดใหม่ และความสามารถในการเล่นบันทึกเสียงของคุณ การกดปุ่ม Up จะเป็นการเปิดการตั้งค่าสำหรับบันทึก และให้คุณเปลี่ยนชื่อหรือลบออก เพื่อเรียกคืนบันทึกย่อที่บันทึกไว้ เปิดแอปบันทึกเสียงอีกครั้งและเข้าถึงไลบรารี เพียงเท่านี้ หากต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับนาฬิกา มัลติสปอร์ต fenix 8 series ของคุณ ดูวิดีโออื่นๆของเราหรือเยี่ยมชม support.garmin.com ขอบคุณสำหรับการรับชม